คลิปนี้จะไม่มีหัวข้อนะครับแต่หากคุณฟังจบมันจะคือคำทำนายของคุณเองนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ความบังเอิญนะหากคุณได้เปิดมาเจอคลิปนี้นะครับเหมือนงวดที่แล้วนะครับได้มีลูกดวงท่านหนึ่งนะครับได้มีลูกศิษย์ลูกดวงท่านหนึ่งนะครับได้กลับมารีวิวให้นะครับเดินผ่านแผงลอตเตอรี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่จำได้เอะใจนึกได้ว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะครับได้เจอคลิปของครูกันบอกว่าคุณจะมีโชคนะครับ จำได้พอดีก็เลยย้อนกลับไปนะครับแผงลอตเตอรี่นั้นนะครับทำการสุ่มหยิบมา1ใบนะ1ชุดนะครับจำนวน10ใบผลปรากฏว่าถูกเลขท้าย3ตัวจำนวน10ใบเลยนะครับ ดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ความบังเอิญนะหากคุณได้มาเจอคลิปนี้นะครับและวันนี้นะครับครูกันจะทำการสุ่มดูทั้งหมด5ใบนะว่านับต่อจากนี้ไปภายใน7วันชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับขอให้คุณจงตั้งจิตตั้งใจให้เป็นสมาธินะเพราะครูกันจะทำการสุ่มตรวจดูทั้งหมดนะครับ5ใบนะว่านับต่อจากนี้ไปนะครับใน7วันนะครับที่คุณได้มาเจอคลิปนี้นะครับ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ไปนะครับไม่ว่าจะเจอเรื่องดีหรือเรื่องร้ายขอให้คุณตั้งจิตตั้งใจให้เป็นสมาธินะต้องบอกเลยนะครับว่าการที่คุณได้มาเจอคลิปนี้ไม่ใช่ความบังเอิญเลยนะครับหากคุณพบเจอนะในจำนวน5ใบนี้มีไพ่เหรียญขึ้นมานะบอกเลยว่าคุณก็จะเกิดโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันนะมา ก่อนอื่นเลยตั้งจิตตั้งใจให้เป็นสมาธินะครูกันจะทำการหยิบดูทั้งหมด5ใบนะครับมาการหยิบดูไปพร้อมกันเลยนะ ขอให้นะออกมาตรงกับชีวิตของคนที่มาเจอคลิปนี้นะครับว่านับต่อจากนี้ไปนะครับภายใน7วันนี้นะครับชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรว้าวนะครับ ตอนนี้ไพ่อยู่ในมือของคุณทั้งหมด5ใบเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะครับกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะเพื่อเป็นการจ่ายค่าครูให้กับครูกันเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของคุณเองนะครับ มาตรวจดูในเรื่องแรกนะครับ มาลุ้นกันดูนะว่าใน5ใบนี้ที่ครูกันสุ่มหยิบขึ้นมานะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับจงตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบเมื่อคุณได้เปิดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของคุณเองนะครับสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อยากจะบอกแก่คุณครับ ว้าวนะครับ คุณเป็นคนจิตใจดี มีเมตตา มากๆเลยนะครับ ในสิ่งที่ครูกันเห็นนะครับนี่คือตัวตนของคุณเอง นะครับเด่นชัดมากๆเลยนะครับลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่ใจอ่อนมากๆเลยนะคุณรู้ตัวคุณหรือไม่นะครับ ไม่ว่าคุณจะเจอหมาเจอแมวจรจัดนะครับบางคนต้องเรียกว่าถึงกับต้องให้อาหารเขาเลยนะครับหรือบางคนเมตตานะครับเลี้ยงหมาแมวจรด้วยซ้ำนะครับชอบช่วยเหลือคนไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์คุณมักจะทำบุญทำทานคุณเป็นคนจิตใจดีมากๆเลยนะครับในสิ่งที่ครูกันเห็นว้าวนะครับ เป็นคนดีมีศีลมีธรรมอยู่ในใจของคุณนะครับขอให้คุณจงรักษาคุณงามความดีตรงนี้ไว้นะครับสร้างทานบารมีนะครับคุณจะเด่นในเรื่องของการให้ทานนะครับทำทานนะครับจริงๆแล้วนะสิ่งที่ครูกันอยากจะบอกนะครับเป็นการเสริมดวงชะตาชีวิตของคุณเองนะครับขอให้คุณจงสร้างทานบารมีหมั่นทำบุญทำกุศลนะใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับนี่คือสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อยากจะบอกอยากเตือนแก่คุณนะครับการสร้างทานเนี่ยนะครับเป็นการให้ได้ทุกรูปแบบเลยนะไม่จำเป็นจะต้องช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะครับการแบ่งปันรอยยิ้มนะครับการแบ่งปันความรู้นะครับการมอบโอกาสมอบสิ่งดีๆให้แก่ผู้คน ก็เป็นการทำบุญทำทานเหมือนกันหมดเลยนะครับขอแค่จิตใจของเราเนี่ยจิตใจปิติสุขก็เกิดบุญเกิดกุศลเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะครับ จงรักษาคุณงามความดีคุณเป็นคนใจบุญคุณเป็นคนมีจิตใจที่เมตตานะครับชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ชอบช่วยเหลือสัตว์เพื่อนร่วมโลกนะครับนะครับจงรักษาคุณงามความดีนี้ไว้นะครับและเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่ดวงชะตาชีวิตของคุณเองนะครับจงหมั่นทำบุญทำทานนะนี่คือสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อยากจะบอกแก่คุณนะครับนะมาตรวจดูในใบต่อมานะครับ ว้าวนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อจากนี้ไปนะการเงินที่คุณเคยติดขัดนะครับ จะเริ่มลืมตาอ้าปากได้แล้วนะขอให้คุณจงมั่นใจนะครับไม่ว่าจะเป็นภาระปัญหาหนี้สินต่างๆที่มีเข้ามาในชีวิตของคุณแต่เมื่อคุณได้มาเจอคลิปนี้โปรดจงรู้ไว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า คุณนะเกณฑ์การเงินของคุณนะครับกำลังจะดีขึ้นนะครับกำลังจะลืมตาอ้าปากได้ต่อจากนี้ไปขอให้คุณจงมั่นใจนะจะมีเข้ามาจะมีช่องทางที่จะมีเข้ามาช่วยเหลือชีวิตของคุณเองเอาง่ายๆคือรอดแน่นอนแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเงินเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับอ้าวนะครับ2ใบผ่านไปนี่คือดีมากๆเลยนะครับ อ้าวนะครับ ในอีกไม่นานนะภายใน7วันนับจากนี้ไปนะครับคุณจะได้รับการติดต่อไม่ว่าจะจากเพื่อนเก่านะครับความสัมพันธ์เก่าๆนะครับหรือแม้กระทั่งแฟนเก่าด้วยนะครับหรือใครที่กำลังมีการทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนอยู่อาจจะงอนกันนะครับหรือทะเลาะกันในตอนนี้นะครับที่ห่างหายกันไปนะครับบล็อกเฟซบล็อกไลน์กันไปนะครับหรือไม่ได้เจอหน้าค่าตากันก็ตามนะครับในเร็วๆนี้เขาจะกลับมานะเขาจะกลับมาหาคุณนะครับในช่วงนี้บอกเลยว่า เกณฑ์ชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะครับจะมีโอกาสได้พบเจอกับความสัมพันธ์เก่าๆนะครับเพื่อนเก่าๆกลับเข้ามาหาคุณนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องราวข่าวดีเหมือนกันนะครับที่คุณอาจจะได้มีการเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจด้วยกันนะครับหรือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีด้วยนะการกลับมาในครั้งนี้จะเป็นการกลับมาในลักษณะทางที่ดีครับ นะครับ3ใบผ่านไปแล้วนะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะครับ มาตรวจดูนะครับในใบที่4ต่อมานะครับจะเป็นอย่างไรนะ ว้าวนะครับ สำหรับใครนะที่คิดจะขยับขยายกิจการนะครับที่วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเริ่มได้เลยนะครับมันจะเป็นการประสบความสำเร็จในสิ่งที่ครูกันเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นการขยับขยายนะครับกิจการสาขาต่างๆที่คุณคิดตั้งใจไว้นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับคุณอยากจะเริ่มต้นเปิดกิจการใดใหม่ๆเข้ามานะครับคุณก็จะสามารถทำได้นะครับรวมถึงหากใครทำงานราชการอยู่นะครับคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสโยกย้ายไปสู่สิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่ดีขึ้นนะครับหรือใครนะครับที่เตรียมสอบอยู่ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมสอบรับราชการเตรียมสอบแข่งขันอะไรบางอย่างเข้ามา คุณก็จะสำเร็จคุณก็จะสมหวังนะครับเมื่อคุณได้ผ่านมาเจอคลิปนี้ถือเป็นเรื่องราวข่าวดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้อย่างที่ครูกันบอกนะว่าคลิปนี้ไม่มีหัวข้อนะครับแต่หากคุณฟังจบ คำทำนายนี้จะเป็นของคุณนะครับ ผ่านมา4ใบแล้วนะครับไม่มีไพ่ดาบไพ่ที่อันตรายนะครับหรือไพ่แห่งการสูญเสียอะไรที่น่ากลัวเลยนะตรงกันข้ามนะครับกลับมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามานะครับมาตรวจดูในใบสุดท้ายนะครับ ทีนี้จะเป็นใบสรุปแล้วนะครับว่าที่ครูกันทำนายมาทั้งหมดนะครับต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนะครับให้คุณตั้งจิตตั้งใจให้เป็นสมาธินะ ว้าว นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับที่คุณจะได้เปิดไพ่ใบเดอะซันเข้ามานะครับต่อจากนี้ไปชีวิตของคุณจะมีชื่อเสียงขจรกระจายนะครับใครที่ทำงานทางด้านวงการบันเทิงนะครับบอกเลยนะครับว่าคุณจะประสบพบเจอเรื่องราวดีๆชื่อเสียงเข้ามาในชีวิตเกณฑ์ชะตาการเงินก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนับต่อจากนี้ไปเพราะผลสรุปสุดท้ายแล้วนะครับ คุณจะมีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตของคุณ นะครับบอกเลยนะครับว่าการที่คุณได้มาเจอคลิปนี้ไม่ใช่ความบังเอิญนะเหมือนที่ครูกันเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับหากน้อมรับพลังงานดีๆแบบนี้นะครับน้อมรับด้วยจิตศรัทธานะครับพลังงานนี้ปาฏิหาริย์นี้จะเกิดขึ้นแก่คุณคุณจะเกิดโชคลาภจะมีโชคทางด้านการเงินและการงานที่จะมีเข้ามานะครับรวมถึงความรักนะครับก็จะกลับมาคืนดีกันหรือดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้คุณหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกนะหากอยากน้อมรับพลังงานในครั้งนี้นะครับกดแชร์คลิปนี้ออกไปและพิมพ์สาธุเข้ามานะใครที่อยากน้อมรับพลังงานดีๆแบบนี้นะครับส่วนใครนะครับที่ต้องการปรึกษาดูแบบเฉพาะเจาะจงแบบส่วนตัวกับครูกันนะครับสามารถจองคิว add ไลน์ @krugun ทักเข้ามาจองคิวกับแอดมินได้เลยนะครับไว้เจอกันนะครับ